ครับวันนี้มาเจอกับบาสสามเหลี่ยมออโต้บาสก็พามาดูนี่เลย CX-5 ราคาแค่ 700,000 กว่าบาทรถปี 18 นะ ไมล์แสนเดียวแค่นั้น มาดูมีอะไรกันบ้างนี่ ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับผมมีไฟตัดหมอก แต่ไม่ตัดใจดวงเล็กๆแบบนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้านะคันนี้พิเศษเซ็นเซอร์รอบคันมาดูนี่ครับกระจกเป็น LED กระจกมีเป็น LED มีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้ครับผมมาดูด้านในกันบ้างดีกว่า นี่พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เกียร์ออโต้ปรับจูนหน้าจอสัมผัสนะ นี่ปรับจออยู่ตรงกลางนะเบาะอันนี้เป็นเบาะ หนังนะครับผมปรับไฟฟ้า เซตได้เซต1เซต2ตั้งค่าได้ครับผม มาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า ข้างหลังนะ แค่กดครับผม ไม่ต้องไปดึงให้มันปวดแขนปวดขาวุ่นวายเดี๋ยวกล้ามจะขึ้นเนาะแค่นี้พอแค่แตะประตูก็เปิด ถ้าสนใจ CX-5 ในราคาแค่ 700,000 กว่าบาทนะ โทรเข้ามาที่ 0915399888 เดี๋ยวบาสจัดให้ปิดประตูก่อน แล้วเจอกันครับผม